นี่ครับเพื่อนๆใส่ถังไว้นะครับ มาดูครับ ดูครับดูตัวปลา ก็ถือว่าตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆ อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยนะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับ ตัวเล็กนี่ตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง จับได้มา2ตัวนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆก็พาเข้าสวนอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาเดินแถว ริมคลองไส้ไก่ที่สวนนะครับเพื่อนๆดูครับ น้ำแห้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเดิน ดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆช่วงนี้หน้าแล้งก็ คลองจะเก็บน้ำไม่อยู่นะครับเพราะว่าคลองไส้ไก่ค่อนข้างตื้นนะครับเพื่อนๆ ดูครับเพื่อนๆ ก็จะมีหนองอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ผมก็ไป เห็นปลานะครับ ก็ไปจับปลานะครับเป็นปลาช่อนนะครับ ก็ได้มา2ตัวนะครับเพื่อนๆ พอดีว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับตอนจับ ปลาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นปลาธรรมชาตินะครับเพื่อนๆไม่ได้ปล่อยไม่ได้เลี้ยง ก็จะเป็นพวกตระกูลปลาช่อน ปลาหมอพวกนี้นะครับเป็นปลากินเนื้อ ก็จะเข้ามาอยู่ พอตอนช่วง แล้งแบบนี้ ปลาก็จะมารวมบริเวณน้ำที่ ลึกที่สุดก็บริเวณนี้นะครับ เมื่อกี้ก็จับไปได้2ตัวนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับ มีร่องรอยปลาอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูปลาที่จับนะครับเพื่อนๆ น้ำก็แห้งหมดแล้วนะครับ ก็ไม่น่ามีปลาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวไปหา เพื่อนๆไปดูปลาที่จับได้นะครับ ล้างมือก่อนนะครับเพื่อนๆ อันนี้ให้น้ำต้นส้มโอไว้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆใส่ถังไว้นะครับมาดูครับ ดูครับดูตัวปลา ก็ถือว่าตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆ อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยนะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับ ตัวเล็กเนี่ยตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง จับได้มา2ตัวนะครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่ตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆตัวใหญ่มาก ก็ เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยนะครับเพื่อนๆสงสารเขานะครับ นี่ ให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อนะครับ นี่ใส่ถังไว้แบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปปล่อย ปลาตรงนี้กันนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาถึงที่สระน้ำหมู่บ้านแล้วนะครับเป็นสระน้ำใหญ่ครับ เดี๋ยวเอาปลาเรามาปล่อยตรงนี้นะครับ ครับ สระน้ำใหญ่โตนะครับ ไป นี่ ไปแล้ว นี่ ไปตัวเล็กไป นี่ นู่นตัวโตไปนู่นแล้วครับเพื่อนๆปึ๊บขึ้นมาหายใจนี่ ไปแล้วบ๊ายบาย ตัวเล็กไปไหนแล้ว ตัวเล็กก็น่าจะไปแล้วครับนี่อ๋อตัวเล็กอยู่นี่ครับเพื่อนๆอยู่ตรงขั้นบันไดเนี่ยตัวเล็กไป ไปแล้วครับเพื่อนๆไปตัวเล็ก ครับตัวเล็กไปแล้ว โอ้ตัวโตอยู่นู่นครับเพื่อนๆ ครับ คงกำลังสำรวจอยู่นะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็พาบรรยากาศ ยามเย็นนะครับมาปล่อยปลาด้วยกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ แสงยังจัดอยู่นะครับประมาณ เกือบ5 โมงเย็นนะครับผม วันนี้ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ